ทำไมอ่ะ โซล่าคิดมากเกินไปอ่ะ บางทีอาจจะเป็นของของเธอก็ได้นะ คิดมากเกินไปอ่ะ โถ่เอ้ย ทีนี้จะไปถามใครอะเดี๋ยวทีนี้โอ้เอาละ ต่อไปก็ตอนที่สองเลยกันนะ เช้าวันถัดมา เอ๊ะขนมร่วง ทีน่าอีกแล้ว Angel Seventy Four ยินดีต้อนรับค่ะ อืม อรุณสวัสดิ์ นักเรียนคนนี้คือโซลาสกิฮินะ ประธานกรรมการวินัยจากเกเฮน่าที่เป็นที่รู้จักโรงเรียนอื่นด้วย ปกติแล้วประธานฮินะเป็นคนพูดน้อย การแสดงออกทางสีหน้าก็แทบจะไม่มีให้เห็น นึกภาพตอนให้ของขวัญใครเป็นการส่วนตัวไม่ได้เลย แต่คณะกรรมการวินัยก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับคุณครูเยอะมาก งั้นก็พอเป็นไปได้ว่าจะให้ของขวัญกัน เอ่อ คุณคือท่านประธานโซลาสกิฮินะจากสถาบันเกเฮน่าใช่ไหมคะ อืม มีธุระอะไรกับฉันเหรอ มะ ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้มีเรื่องขอร้อง หรือเรื่องอะไรใส่ใจพิเศษหรอกค่ะ เอ่อ คือว่า แบบ แบบว่า คริสต์มาสปีนี้จะจะทำอะไรเหรอคะ คริสต์มาสปีนี้เหรอ ค่ะ ต่อให้เป็นประธานกรรมการวินัยที่ยุ่งแค่ไหน แต่ฉันคิดว่าตอนคริสต์มาสก็น่าจะ ได้พักผ่อนหรือทำอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นเข้าร่วมปาร์ตี้งานใหญ่ๆ หรือว่าให้ของขวัญใคร ไม่รู้สิ ว่าแต่ทำไมถึงสงสัยว่าฉันจะทำอะไร เปเป็นเรื่องแล้วไงเธอสงสัยเข้าให้แล้ว อ่า เออ คือว่า ที่จริง ฉันเป็นเด็กมอต้นนะคะ ปีหน้าฉันจะขึ้นมปลายแล้ว ช่วงนี้ฉันคิดว่าจะไปเรียนต่อที่ไหนดี แล้วจู่ๆก็สงสัยว่านักเรียนเกเฮน่าทำอะไรวันหยุดนะคะ กำลังคิดว่าจะเรียนต่อที่ไหนดี แล้วมีสถาบันเกเฮน่าตัวเลือกด้วย โอ้ หนีไป ค่ะ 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 ฉันถามอะไรแปลกๆไปหรือเปล่าคะ ไม่หรอก ไม่ไม่มีอะไรแปลกหรอก หนีไป ฉันแค่เพิ่งเคยเห็นเด็กมอต้นที่อยากเข้าเรียนที่เกเฮน่านะ เห็นว่ามาทำงานพาร์ทไทม์ตลอด ฉันก็เลยคิดว่าเธอเป็นนักเรียนที่ขยัน แต่ก็อยากอยากเข้าโรงเรียนที่มีอิสระเสรีสินะ คือคะ คุณแอบสังเกตฉันมาตลอดเลยเหรอคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ก็ได้เห็นทุกครั้งเวลาที่มาชาเล่นะ ก็โซล่าดูแลร้านสะดวกซื้อในชาเล่ตลอดเลยนี่ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงมีขี้เกียจบ้างวันสองวัน แต่เธอทั้งขยัน ยืนคิดเงินแล้วก็เติมสินค้าเข้าชั้นด้วย ฉันคิดว่านี่เป็นเรื่องแปลกสำหรับเด็กมอต้นนะ เด็กเกน่าส่วนใหญ่จะทำตัวอิสระตามใจอยาก แล้วเธอก็ดูไม่เหมือนเด็กแบบนั้น ฉันเลยตกใจนิดหน่อย แต่ว่าเส้นทางชีวิตเราได้ลิขิตเองได้อยู่แล้ว ในฐานะประธานกรรมการวินัย ถ้าฉันได้นักเรียนที่ขยันขันแข็งอย่างโซล่ามาเป็นรุ่นน้อง ก็คงดีใจไม่น้อยเลยล่ะ เอ่อ ปีหน้าเธอก็จบแล้วไม่ใช่เหรอฮินะ เธอปีสามแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเธอก็ขึ้นมหาลัยแล้วไม่ใช่เหรอฮินะ ครับ ขอบคุณค่ะ ฉันเผลอนอกเรื่องไปหน่อยแล้ว คริสต์มาสปีนี้ฉันน่าจะฉลองกับสมาชิกคณะกรรมการวินัยคนอื่นในห้องคณะกรรมการน่ะ เหมือนว่า อาโกะ ฉันหมายถึงเจ้าหน้าที่กรรมการวินัยน่ะ เธอบอกว่าอยากให้เราอยู่ด้วยกัน และเหมือนว่ากำลังเตรียมอะไรบางอย่างเพื่อคริสต์มาสปีนี้อยู่ ยังไงฉันก็มีงานที่ต้องทำเป็นกองอยู่แล้ว คริสต์มาสปีนี้ก็คงไม่ได้ออกจากห้องกรรมการวินัยหรอก อย่างนั้นเหรอคะ งั้นเป็นคนอื่นเหรอคะที่เอาของขวัญชิ้นนี้มา ของขวัญ แบบไม่มีอะไรค่ะ โทระ ฉันจะให้เบอร์ฉันไว้ ต่อไปถ้าอยากให้ช่วยอะไรก็ติดต่อมาล่ะ ถ้ากังวลเรื่องการเรียนต่อในสถานเกเฮน่า เอ่อ ก็มาปรึกษาฉันได้ เอ่อ โอเค แปลกใหม่ดี ขอบคุณค่ะ ถ้ามีเหตุบุกร้านสะดวกซื้อ ฉันติดต่อไปนะคะ เรื่องแบบนั้นถ้าไม่เกิดขึ้นจะดีกว่านะ เอาแล้วถ้ามีโจรบุก ถ้ามีโจรบุกเซเว่นก็ติดต่อฮีนะเลยนะ แองเจิลทเวนตี้โฟร์ยินดีต้อนรับค่ะ เอ่อ ขนมปังไส้มิ้นท์ช็อกโก้ที่เพิ่งออกใหม่นะ ขอขนมอันนั้นชิ้นนึงค่ะ แล้วก็ถ้ามีไส้อย่างอื่น ฉันขออย่างละอันด้วยค่ะ ค่ะ รอสักครู่นะคะ คนคนนี้คือนักเรียนของสถานนักเรียนโรงเรียนสามัญทรินิตี้ ถึงหน้าตาจะไม่ค่อยเป็นมิตร แต่ก็แวะซื้อขนมหวานเนื้อนุ่มมากินบ่อยๆ บางครั้งก็ซื้อขนมหวานที่เป็นไส้ของขวัญไปบ้าง หรือว่าครั้งนี้จะเอาขนมหวานไปให้ครูเป็นของขวัญกันนะ เอ่อ คุณลูกค้าคะ ไม่ทราบว่าได้สั่งเค้กของปีนี้ไปหรือยังคะ หืม เค้กเหรอ ทำไมเหรอคะ อ๋อ หรือว่า Angel Twenty Four กำลังมีโปรโมชั่นเค้กเหรอคะ ไม่ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้ถามเพื่อจะขายของหรอกค่ะ ฉันถามเป็นการส่วนตัวนะ ฉันอยากรู้ว่านักเรียนทรินิตี้กินเค้กแบบไหนในวันคริสต์มาสนะคะ หืม ทรินิตี้เหรอคะ ฉันเคยบอกเหรอคะว่าฉันเป็นนักเรียนเด็กทรินิตี้ ไม่ไม่หรอกค่ะ ใช่ใช่ไหมคะ แต่ฉันดูเหมือนนักเรียนทรินิตี้เหรอคะ <laughs> ททำไมทำเหมือนดีใจล่ะ ตัวเองก็ใส่ชุดนักเรียนที่ปักของทรินิตี้อยู่แท้ๆ ขนมหวานที่นักเรียนทรินิตี้กินงั้นเหรอ จะว่าไปไม่นานมานี้ก็มีข่าวในโซเชียลมีเดียว่า นักเรียนของโรงเรียนทรินิตี้กินแต่ของหวานราคาแพง เพราะแบบนี้ก็เลยสงสัยสินะ ฉันเองก็คงพูดแทนนักเรียนทรินิตี้ทุกคนไม่ได้ แต่ถึงจะบอกว่าเป็นคุณหนูจากทรินิตี้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะชอบกินของหวานราคาแพงเสมอไปหรอก เราทุกคนก็มีความชอบเกี่ยวกับอาหารอร่อยๆคล้ายๆกันค่ะ คริสต์มาสปีนี้ฉันก็เลยสั่งเค้กขอนไม้ บุชเอดูเอลสุดพิเศษจากร้านของหวานประจำใน ดี ยู ค่ะ แต่ว่าเค้กอันนั้นขายแบบจำนวนจำกัด ก็เลยต้องจองไว้ก่อนด้วย งั้นคงจะเป็นข้อมูลอ้างอิงได้ยากนะคะ ขอโทษด้วยนะ มาไม่เป็นไรค่ะ แต่แค่ถามก็อยากรู้เฉยๆค่ะ ถ้างั้น กินเค้กก็ได้กับใครเหรอคะ กินกับเพื่อนในชมรมหรือเปล่าคะ หรือว่ากินเค้กกับเพื่อนกลุ่มอื่น หรือว่าจะเป็นคุณครูคาร์บี้เหรอคะ จะจะเป็นอย่างนั้นได้ไงกันเล่า ขอโทษค่ะ เอ่อ โถ่เอ้ยทำพลาดอีกแล้ว ขอโทษนะ พอได้ฟังเรื่องเหลวไหลฉันก็จะแหกปากเสียงดังจนติดนิสัยไปแล้วนะ ไม่ใช่เพราะเธอหรอกนะ นิสัยเด็กนิสัยนี้ฉันได้จากเด็กคนอื่นนะ เข้าใจฉันหน่อยนะ คะ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรจริงๆ พูดไปกันเองแบบฉันได้เลยค่ะ ขอบใจนะ เธอมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่คิดนะ ส่วนเรื่องที่ถามหา แน่นอนว่าก็มีบางครั้งที่ฉันแบ่งกินของหวานจากคุณครู แต่คริสต์มาสปีนี้ ฉันจะกินเค้กกับเพื่อนๆในชมรม แล้วก็จะไปช่วยงานของชมรมซิสเตอร์ด้วย ชมรมซิสเตอร์บอกว่าถ้าจบเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็จะแบ่งขนมปังเนตโตเนที่อบเองให้กินนะ ถึงทางนั้นจะบอกว่าไม่ได้ใส่อะไรเป็นพิเศษก็เถอะ แต่พอเป็นของหวานก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วนะ จะ อย่างนั้นสินะคะ ถ้างั้นของหวานชิ้นนี้เป็นของนักเรียนคนอื่นสินะ เอ่อ เธอชื่อโซละใช่ไหมนะ แล้วคริสต์มาสปีนี้จะทำอะไรเหรอ คริสต์มาสปีนี้ฉันจะฉันก็จะทำงานพาร์ทไทม์และสะดวกซื้อเหมือนเดิมค่ะ ฮะ ทำงานพาร์ทไทม์ในวันคริสต์มาสด้วยเหรอ อย่างน้อยวันนั้นก็ควรได้หยุดพักผ่อนสิ อ่า <laughs> ได้หยุดพักมันก็ดีอยู่หรอกค่ะ แต่ฉันกำลังเก็บเงินไปซื้อของบางอย่างอยู่นะคะ เฮ้อ คงต้องเหนื่อยน่าดูเลยนะ อ่ะ รับนี้ไปสิ เนี่ย นี่คืออะไรเหรอคะ มากลองหายากที่ในทีดิดี้น่ะ ฉันตั้งใจมาซื้อแบ่งกินกับเพื่อนๆ แต่เหมือนว่าจะซื้อมาเยอะเกินนะเกินไป ทำงานไปด้วยก็ต้องเติมน้ำตาลไปด้วยสิ เอาไว้กินตอนเหนื่อยๆนะ จะได้มีแรงและอารมณ์ดีขึ้นด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องขอบคุณหรอก เมื่อกี้ฉันขอโทษที่เผลอพูดเสียงดังไปนะ ไม่ต้องคิดมากนะ งั้นฉันไปก่อนละ ขอให้เป็นวันที่ดีนะโซละ อ่า ร้านสะดวกซื้อนี้มีแบตสำรองสำหรับโทรศัพท์มือถือขายไหม ฮะ ถามหา power bank เลยเหรอ มีค่ะ อยู่ชั้นล่างสุด ตรงมุมขวาของเคาน์เตอร์ค่ะ รอดแล้ว พอดีว่าฉันกำลังมีสรอรับสายเร่งด่วน แต่ว่าดัดแบตดันมาตายเกลี้ยงก่อนสิ ปกติแบตน่าจะเหลือเฟือจนถึงตอนกลับไปถึงโรงเรียนเลย จู่ๆโทรศัพท์ก็เป็นอะไรขึ้นมานะ นักเรียนคนนี้คือคุณยูกะ นักบัญชีของโรงเรียนโรงเรียนมิเลเนียม เห็นมาอยู่กับคุณครูบ่อยๆ ตอนปิดงบสิ้นปี หรือไม่ก็ตอนมาเคลียร์ใบเสร็จของชาเล่ ทุกครั้งก็เห็น ก็มักจะทำหน้าดุและบ่นคุณครูตลอด หรือว่าแอบเตรียมของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณครูนะ เอ่อ ขอโทษนะคะ ฮะ มีอะไรเหรอ เมื่อกี้ทอนเงินผิดเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยวกับเงินทอนหรอกค่ะ ฉัน แต่ฉันอยากถามอะไรเป็นการส่วนตัวหน่อยนะคะ ถามเป็นการส่วนตัวเหรอ โซล่าจังที่ปกติจะเอ่ยทักทายกันเท่านั้น มีเรื่องถามฉันเหรอเนี่ย ฉันก็สงสัยขึ้นมาแล้วสิ โอ้น่าชั่วมากเลยยูกะ ถามทุกอย่างเลยนะ ถ้าตอบได้ฉันจะตอบให้ ไม่ทราบว่า รู้ไหมคะว่าคริสต์มาสปีนี้คุณครู akane ruby จะทำอะไร เธอเธอทำไมถึงถามเรื่องนั้นจากฉันล่ะ คะ ก็เห็นคุณยูกะคอยเก็บใบเสร็จและบันทึกการทำงานคุณรู้ล่วงเวลาของครูตลอดเลยนี่คะ ถ้าเทียบกับนักเรียนคนอื่นแล้ว คุณยูกะเหมือนจะรู้จักคุณครูมากที่สุด เอ้ย นานที่สุด ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะรู้ตารางของครูด้วย ขอขอโทษค่ะ ฉันน่าจะเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ แน่นอนว่า ฉันก็แนะนำคุณครูไม่ให้จ่ายเงินไปจำนวนมากๆ ในเรื่องไม่จำเป็นอยู่ แต่ยังไงเราสองคนก็เป็นแค่คุณครูกับนักเรียนเท่านั้น ถ้าไม่มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษปกติแล้วตอนวันหยุด ฉันก็จะไม่ติดต่อไปรบกวนคุณครูหรอก อีกอย่างต่อให้เป็นวันหยุด แต่คุณครูก็งานยุ่งอยู่บ่อยๆด้วย อย่าอย่างนั้นสินะคะ ถ้างั้นคริสต์มาสปีนี้คุณยูกะก็ไม่มีนัดกับคุณครูสินะคะ อืม คริสต์มาสปีนี้ ฉันน่าจะฉลองกับสมาชิกเซมินาน่ะ หมู่นี้รุ่นน้องในชมรมเหมือนจะมีเรื่องกังวลเยอะเลย ฉันก็เลยกะว่าสิ้นปีนี้จะอยู่กับสมาชิกในชมรมและส่งท้ายปีกับกันเงียบๆ จะว่าไปที่ถามฉันแบบนี้เพราะมีใครนัดเจอคุณครูในตอนคริสต์มาสเหรอ ไม่ไม่ค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ อืม แต่ยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับฉันหรอกนะ เอาเป็นว่าโซล่าจังก็อย่าโหมงานให้มากล่ะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามฉันได้ตามสบายเลย ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เกือบเกือบโดนจับได้แล้วไง ได้ถามตรงๆแบบนี้ก็คงไม่ดีแล้วล่ะ จะว่าไปเราก็เหมือนจะถามนักเรียนส่วนใหญ่ที่แวะไปชาเล่เมื่อวานหมดแล้ว แล้วก็แต่ละคนก็ตอบเหมือนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับของขวัญนั้นเลย งั้นหรือว่าจะเป็นของขวัญที่เอามาให้คนอื่น เธอนั่นแหละ เธอเลย ไม่สิ จะประมาทไม่ได้เด็ดขาด เราต้องถามให้ครบทุกคนสิ แองเจิล twenty-four ยินดีต้อนรับค่ะ ของขวัญของเธอนั่นแหละ หลังจากนั้นโซล่าก็ถามนักเรียนคนอื่นอีก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเป็นประโยชน์เลย